Luxury Series แอล เอ็กซ์ เค พี เซเว่น ขิมเครื่องนี้เป็นขิมของพี่ไก่ ตอนนี้เรียกว่าเข้าโค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเต้ยจะเปิดให้ชมแล้วก็ตีให้ฟังนิดๆครับผม จริงๆเราก็เห็นขิมไม้กระพี้เขาควายกันมาตลอดปีที่แล้วครับ แต่จะบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเลยก็คือว่า แต่ละเครื่องลายไม้มาไม่เคยซ้ำกัน นี่คือความมหัศจรรย์จริงๆนะครับ บวกกับการจัดวางของผมที่หยิบลายมา set up เนี่ยขึ้นจนเป็นรูปร่างเนี่ย ผมถือตรงนั้นเป็นงานศิลปะเลยนะ เพราะมันจะต้องมี balance มีน้ำหนักสีที่ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ หน้าสีดำทำให้เห็นสายชัดมากขึ้นเห็นไหมนี่ลวดลายนี่ต้องบอกว่าตอนจัดวางเนี่ยตื่นเต้นแล้วนะ แต่พอประกอบออกมาเรียบร้อยเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นกว่า เหมือนเราได้เขียนภาพหรือมองงานศิลปะเลยครับ สวยมากๆเลย สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าสัมผัสในการเล่นเนี่ยสำหรับไม้กระพี้เขาควายนะ ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้ที่ทำขิมได้สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบสั้นๆ แต่แบบเต็มมือเต็มแรงให้ได้ฟังกันครับ สวยจริงๆหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็เสียงคมใสมากๆครับ ที่ผมชอบที่สุดก็คือสัมผัสแหละ พูดกี่ทีกี่ครั้งมันก็ได้แบบเดิมแหละครับ แต่ต้องบอกว่าตรงนี้อยู่ที่อายุไม้ด้วยนะ ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควาย แต่อายุไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ feel นี้เช่นกันนะครับ เครื่องนี้จริงๆถือว่าพร้อมจัดส่งแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอนวดอีกสัก สามถึงสี่ วันนะครับ แล้วก็จะส่งไป Final Tune แล้วก็จะให้ Grab นำส่งไปถึงมือพี่ไก่ในวันที่ สิบสาม นี้เลยก็แล้วกันนะครับ เรียกว่า สิบหก มกราคมเริ่มลุยเริ่มเล่นกันได้เลยครับ ยังไงขอบคุณพี่ไก่ครับที่เฝ้ารอและให้เวลาในการทำงานอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เอาไว้มาพบกันในคลาส ทุกคนก็เตรียมพร้อมมาเปิดกล่องแล้วก็เจอกันในคลาสเช่นกันครับ